ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาต่อกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ใหม่ครับนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมแผนผมจะทำก็คือกูอยากจะได้ Iron Golem Farm ครับแต่ ทำก็ทำไปรู้สึกขี้เกียจขึ้นมาครับ ก็ สิ่งที่ผมต้องใช้สำหรับ Iron Golem Farm ก็มีเยอะอยู่นะหลักก็ redstone ครับ ตอนนี้ผมมีเหล็กอยู่นิดหน่อยครับพอแหละ redstone ก็น่าจะพอครับ ลงไปขุดด้านล่างนิดหน่อยก็น่าจะพอละ ก็เอาหินไปเผาแล้วกันนะ คิดอะไรไม่ออกครับเอาหินไปเผา เผาสัก16อัน30อันไปเลยก็ได้มั้ง มันได้ใช้เรื่อยๆอยู่แล้ว cobblestone พวกนี้ แบบนี้ไหม หนึ่งอันครับ ขออนุญาตเป็นขุดเพิ่มนิดหนึ่งแล้วกันผมจำได้ว่ามีอยู่นะ redstone อยู่แถวด้านล่างตรงนี้ ผมต้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็มีถ้ำอยู่เนาะ ถ้ำอยู่ตรงที่ผมทำหินไว้อะ นี่ ถ้าเดินไปตรงนี้สักหน่อยเราจะเจอ redstone ใช่ไหม นี่ตรงนี้ เรียบร้อยได้แล้ว ประมาณนี้น่าจะพอมั้ง <laughs> เดินมาตั้งไกลเพื่อ redstone 1เม็ดครับไปกูอยากตาย โอเคได้มา30แต่ข้าวมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รอบนี้ ดูซิว่าได้กี่ชิ้น46ครับผมพอเวอร์แบบพอเลย แบบพอเลยอะครับ น้องๆ มาบัวทั้งหลายเพื่อนได้เวลาแบบ คามิคาเซ่แล้ว นี่ผมมีวิธีหนึ่งนะช่างมันก่อน ผมจะทำขนมปังครับ ชิบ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 2อันเนาะน่าจะพอ NPC อันนี้จริงก็เผาสักหน่อยก็ได้แต่ประมาณนี้แหละ ไม่น่ามีอะไรพิเศษนะ เอาไม้มีไม้ไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วที่เหลือ ตัดไม้สักต้นแล้วกัน โอ้ไม่นะขวานมันพังแล้ว เดี๋ยวไปแลกใหม่ดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมก็ให้พวกนี้แล้วกัน เอาเพื่อนขนมปังเอาไปกินเอาไปทำส้นตีนแล้วก็ทำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนั้นกันเลยเหรอเพื่อน ก่อนเนาะกี่คนกี่คน ใครตรงคนนี้ก็มาไว้ อู้ เหล็กฟรีครับแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตไปหา smither คุงก่อน โลสมิธสมิธไม่ใช่มึงสมิธอยู่ตรง เจ๊กลัวที่ขุดตีแล้วก็เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องนะเฮ้ย damage 4.5 เหรอวะ เยอะจัง นี่สมิธคุง มานี่เลยมานี่เลย เอาเป็นขวานเนาะ ไม่น่ามีอะไรเยอะครับ shovel เลย เอา shovel มาทำมะเขืออะไร โอเคกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จะโดดทำไมวะ ตอนแรกกำลังจะโดดดีตีไงแต่กดตัว A ไปด้วยครับแม่งลงไปเลย อันนี้เป็นฟาร์ม iron golem ได้นะแต่มันไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับ AFK ไม่ได้ด้วย แล้วก็ มันน้อย มันได้นิดเดียวครับ ตอนนี้ผมต้องหา NPC ให้เยอะกว่านี้นะเอาจริงๆผมว่าผมน่าจะสร้างตรงสัก ตรงไกลๆจากหมู่บ้านนะประมาณตรงนี้เลยตรงเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ temporary block ครับผมบล็อกพื้นฐานโง่ๆครับ5บล็อก 2 3 4 เค redstone ครับ ระวังเตียงตรงนี้นะถ้าความคิดผมอ่ะตรงนี้ระวังเตียง ถ้าเกิดเน็ตกำลังดีถึงขั้นที่แบบทำแบบนี้ได้ผมว่าก็ดีอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ เฮ้ย กินก่อนนะ เมื่อกี้โดนตีได้ไงวะนะ ผมอยากให้ NPC ตรงแถวนี้มันเยอะที่สุดจะได้ใช้อะไรได้ง่ายๆไม่ต้องมีปัญหาอะไรครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมีแผนระยะยาวก็คือทำ anti mob นะ จะได้ไปหาได้อะไรได้ชิวๆแล้ว anti mob anti mob จะทำให้ม็อบทุกตัวไม่เกิดเลยเว้ย เป็นที่น่าสนใจมากครับ คือจริงๆกูก็เป็นแอดมินนะ กูปรับก็ได้ แต่ช่างแม่งเอาไม่ทำ มันก็น่าทำในเซิร์ฟเวอร์นะ อยากเปิดปิดตอนไหนก็ได้ครับ แต่เซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อยช่วยนะ มันก็ทำให้แบบม็อบมันเกิดช้าลง แต่มันก็แบบคนก็ยังมีอยู่ดีอะนึกออกไหม คือถ้ามึงจะทำมึงต้องทำแบบเยอะจริงๆอะแล้วแบบแทนที่มึงจะทำให้ monster ไม่เกิด มึงทำให้เซิร์ฟ lag มากกว่าไอ้สัส มันก็ไม่ตรงคอนเซปต์นะผมถ้าจะทำให้เซิร์ฟ lag มึงไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกเอ้ยทำอย่างอื่นดีกว่าใช้ธนูก็ได้เยอะแยะครับผม ผมต้องการเตียงเนาะ เชียร์ผมอยู่ไหนแล้ววะ ผมยังมีขนแกะอีกไหมนะ ยังมีอีกแค่3อันวะ bro แล้วที่เชียร์ผมหายไปไหน เชียร์กูหายอีกแล้วหน่อย เชียร์แม่งชอบหายนะเนี่ย หายจังไรวัด หายเหี้ยอะไรอยู่บนมือกูเนี่ย ให้มันตัดขนวัวไม่ได้วะ โอเค ตัวนึงน่าจะพอละ ได้มา10อันนะครับ เซ็กเริ่มไม่พอละ เดี๋ยวไปคิวเดอะคราวดีกว่านะครับ
โอเค
เอาจริงมันน่าจะทำให้วัวมันแดกข้าวเองได้นะนึกออกไหมแล้วผสมพันธุ์กันเองเหมือน NPC อะ มันจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าแม่งสบายใจมากเลยแบบแม่งนะ โอเค ตอนนี้ผมได้5แบบ2เนาะ ก็มีวิธีแก้นะง่ายๆ ก็คือทำแบบนี้ครับถ้าเกิดมึงแบบ เฮียทำยังไงดีออกไม่ได้แล้วมึงก็ทำแบบนี้ดีเพื่อนเชื่อผมง่ายกว่าเยอะเลย เป็นอะไรที่ง่ายมาก ก็สมัยสักตัวนี้ ไม่ตายจริง ได้มา18อันเนาะ น่าจะพอเอา เป็นอะไรที่ดีนะ เครียดยังไงก็แบบใช้นี่แล้วจัดการได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเรือผมต้องใช้เก็บไปด้วยครับ แล้วก็ ก๊าซผมว่าน่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวที่เหลือเอาไปทำเนื้อวัวให้หมดครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ3บล็อกคือตีไม่ถึงละแต่ว่าบางทีเรายืนเกินบางทีมันตีถึง ต้องระวังต้องระวัง Level up แล้วครับมา ขอเป็นอะไรดีๆเด้อ ตึงตึง Unbreaking ครับผมก็ยังดีก็ยังดี นี่คือมึงเต็มแล้วมึงให้ไอ้เหี้ยนี่กูมา2อันนะมาคือที่ขุดโง่ๆกับ อย่างดีนะมึงให้ diamond กูมาเหี้ยถ้าไม่ให้กูต่อยแล้วอ่ะมีเรื่องแล้วอ่ะมีเรื่องแล้วอ่ะ ถ้ามันให้โฮกูมากูแบบต่อยอ่ะเป็น NPC กูฆ่าแม่งตรงนั้นเลยไอ้เหี้ย ตัวไรประโยชน์อะ ถ้ามันให้แบบนั้นกูจริงนะแป๊บนึงครับไอ้นี่ก่อน มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่เลย เปี๊ยบ โอเค มาเดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปแบบสไปเดอร์แมนนะครับผมสไปเดอร์แมวนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ โอเค เราก็จะวางเตียงครับมุมไหนก็ได้ไม่ได้มีปัญหามากครับขนาดนั้น ก็วางอันนี้เนาะเดี๋ยว NPC จะขึ้นมาเองครับ ชึบชึบ ประมาณนี้ ทุบตรงกลางครับผมตอนนี้ก็ได้ละเป็นรู ค้างคาวมาจากไหนวะนะ แต่ค้างคาวมันไม่นับเป็นม็อบด้วยแหละมันค่อนข้างน่ารำคาญนะจริง เป็นหนึ่งในมอนที่ผมอยากจะปิดมากแล้วมันทำให้มันแหลกด้วยครับค้างคาว เกิดก็ง่ายแล้วพวกนี้ เกิดเยอะๆนี่ เหนื่อยๆได้เลยครับ จะพอไหมนะผมว่า ไม่พอว่ะ เออพอแหละพอแหละถ้าผมสร้างแบบ ประหยัดนะ พอ1 2 1 2 2พอดีนี่ว่ะ จะไม่ได้พอดีมากครับแปะแหละ ขาดมันหนึ่งให้มันดูครบๆเนาะโอเค ที่เหลือเราก็ ไม่ผมชอบกดตัว E ไว้เนี่ย ประมาณนี้เนาะ กล่องวางไว้สักตรงนี้ครับ มาตรงนี้ ผมค่อยมาต่อแล้วกัน เดี๋ยวไปฆ่า iron golem ก่อน โอเค iron golem คุง say hello แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขึ้นก่อน ผมรู้สึกไปหรือเปล่าว่าผมตีทีเดียวมันเปลี่ยนมันแตกในปกติน่าจะไม่แตกนะ ตอนนี้ต้องการเยอะสักนิดนึงครับเพราะเราต้องการเอาไปทำ copper นะบรรยากาศโคตรหลอนอะ หลอนจัดแล้ว อู้ มีบ่อลาวาอยู่ตรงนั้นเหรอ ใช่ไหม น่าใช่ครับจำไว้จำไว้จำไว้ เป็นความรู้สึกที่ เหมือนเข้าห้องบอสแต่ตอนเนี้ยเหมือนบอสมันจะออกมาแล้วแบบโอ้ แล้วมันก็แบบมาทำลายบ้านกูตู้มตู้มตู้มอะไรเงี้ยแล้วกูก็ตายห่าแล้วกูลบเกมทิ้งไอ้สัตว์ ตกใจหลอนไอ้เหี้ย ประมาณนั้นครับ ให้ความรู้สึกประมาณนั้นเลยตอนนี้ ได้3อันเนาะ ผมว่าผมจะแลกเอาไอ้ตัวนั้นสักหน่อยเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตไปดู Google ก่อนนะเหี้ย ฮัลโหลเพื่อน what's up man ไฮไฟกันหน่อย เดี๋ยวแม่งโดนอะไรก็เริ่มจำไปทีนี่ตายห่าแล้ว ตอนนี้ก็ได้เหล็กครบแล้ว ผมไปคราฟหนังสือนะต้องคราฟหนังสือแล้วตัดไม้สักหน่อยครับเอามาอัพเวลตัวนั้น ยาวแล้วยาวๆเลยตอนนี้ ไปทำขวานได้แล้วกันถ้างั้น ไหนก็มีเหล็กเหลืออีก3อันละ ขวานเหล็กสักหน่อยครับ ก็ตัวนี้ใช่ไหม วันนี้เพื่อน แปะแค่นี้พอครับ ผมไม่ติดไฟเหรอ ช่างมันแล้วกัน มีอะไรเพื่อนโอเคครับ Sharpness โอ้ IV เชี่ย ได้ของดีจังวะ ว้าว Sharpness V เลยได้ว่ะ ดีครับดีดีดี น้อยมึงก็ให้อะไรกูดีๆบ้าง นี่1 2 3 4ครับ ให้ดีผมก็อยากจะเอาขวาน fortune มา ขวาน fortune อยู่ไหนวะ fortune เท่าไหร่นะขวานผม อยู่ไหน มึงอะอยู่ไหน พอต้องการตัว fortune 1นะผม นี่เอาไว้ตัดอันนี้อย่างเดียวนะ โอเค จะไม่ทำอย่างอื่น ขวานอันนี้ครับ นี่จะได้มา11อันเนาะ โอเค ผมจะได้กี่อันวะ อันนี้ผมมีตัว2อันใช่ไหม ได้อยู่ที่3อันนะอันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แทน ใช้หมึกครับผม Projectile Protection เอามาทำอะไร นี่เราต้องไปหาหมึกจริงใช่ไหมนะ ได้ครับผม ศึกล่าหมึกสุดขอบโลกครับผม
โอเค
กูบอกเลยไม่ใช่ง่ายๆที่มันจะหาได้สักตัวหนึ่งนะครับผม คือสมัยก่อนจะหาง่ายนะ แต่ว่าสมัยนี้ผมว่ามันค่อนข้างไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี ตัวแปลกๆเกิดใต้น้ำเยอะขึ้นนะผม เช่นไอ้เหี้ยนี่ครับเหี้ยปลาโง่นะแต่ก็เยอะอยู่นี่หว่า ฮัลโหลเพื่อนหมึกคุงมานี่เลย ไม่ drop ด้วยนะ มีไม่ drop ด้วยนะ เนี่ยมันดู
You stupid.
อย่าว่าหนีกูไปสัตว์เลย รำคาญไม่นะ ตามล่าปลาหมึกครับผม มานี่ ได้มา8อันแล้ว เอาฝนตกอีกเจริญเกลียดฝนตก เป็นอะไรที่น่ารำคาญที่สุดแล้ว กูดูไม่ออกว่าตอนไหนตอนกลางคืนตอนไหนตอนกลางวันนะ I hate rain เกลียดทั้งชีวิตจริงทั้งในอันนี้ครับผม แต่จริงก็ไม่ได้เกลียดขนาดนั้นหรอกอย่างนั้นกูก็เกลียดแดดมากกว่า แม่งร้อน <laughs> แต่ในเกมมันไม่มีความร้อนเนี่ยก็ ก็ไม่เกลียดนะ เอาเพื่อน ให้กูแลกดิ ขาดอีกนิดหน่อยครับ ตอนนี้ปลาหมึกผมมี12อันนะครับผม อย่างเยอะเลยนี่ นอนได้ยังวะ มึงอยู่ไหนแล้วเพื่อน มึงมานี่ มึงมานี่ มาซะเถอะ เดี๋ยวลาละ อัพล่าง อัพล่างแล้วสุดท้ายไหม โอ้ย สัตว์ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ยังไม่จบกับกูเหรอเนี่ย ยังไม่จบป่ะมันยังไม่จบเลยอะ โอ้ my god แรกอันนี้เรื่องสุดท้ายครับ มา เอาคอกมานี่แหละง่ายสุดละ แท้ๆเนี่ยสัตว์ต้องไปหาเพิ่มอีก ขออนุญาต ขออนุญาต ตอนนี้แม่งก็โตหมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยจับใส่กระด้ง เอาไปใส่ตรงนู้นครับ ต้องใช้ให้ได้สักสแต็กนะเนี่ย จะได้ง่ายครับ ไม่ นะ ก็คือสมมุติใช่ไหมคุณทำแบบนี้1บล็อก ได้4อัน 4บล็อกเนี่ยทำแบบนี้จะได้เท่า1 2 8อันนะผมพูดง่ายๆคือ ใช้ไม้2อันเท่ากับ16อันนะผมเพราะไม้4อันจะได้1 emerald ครับ ก็ ไม่พอนี่ไหวอ่ะขาดเยอะเลย ทำไปเล่นไป27ครับ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วว่านี่ไง มึงมานี่ มานี่เลย Sharpness IV คุงครับ แล้วก็ได้เวลาครับผม กระตืบ iron golem ตืบแม่งครับ ตืบแม่ง ตืบแม่ง ตืบ iron golem ครับ มึงอยู่ไหนแล้ว มึงอยู่ไหนละ มานี่เลยเพื่อน ตัวนึงก็ประมาณ3อันนะผม ถ้าเกิดดวงไม่ค่อยดี ถ้าดวงดีก็ได้5อันประมาณ 3-5 อันต่อตัว อย่างน้อยเนี่ยคือ3อันครับ เป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่ ถ้ากับว่าถ้าเกิดผมดวงไม่ดีจริงก็ประมาณค่าประมาณสัก32ตัวครับผม ซึ่ง ค่อนข้างจะไม่เยอะนะครับผม ค่อนข้างเป็นจำนวนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ ใช่ไหม ไม่เยอะครับ30ประมาณ10กว่าตัวครับก็ไม่เยอะนี่ไหว วันหนึ่งผมก็ได้ประมาณสัก 4-5 ตัวประมาณนั้นนะ2 วันในเกมอ่ะ มีอะไรให้แลกดีๆบ้างวะ มี ice block น่าสนใจนะแต่กูไม่ใช้เถาวัลย์ เก็บไว้แล้วกันครับเผื่อได้ใช้ มันเพาะพันธุ์ได้เรื่อยๆ แต่กูมี jungle อยู่ตรงนู้นนี่หว่าควายจริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> เพิ่งลืมไปว่าตัวเองมี jungle ใกล้ๆแล้ว ปวดหัว ลืมไปแล้วต้องทำหน้าที่ให้สำเร็จเนาะ เอามานี่เพื่อนมานี่มานี่ มาหน่อยมาหน่อย ขอโทษเพื่อนขยับออกห่างกับ NPC กูหน่อย โอ้ได้เชือกฟรีด้วยไปไปไป หนีออกจากระยะก่อนนะให้มันหายโกรธเรา จะได้ลาม้าฟรีมา2ตัว เอ๊ะตรงนี้ทะเลอันนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม ที่ผมเดินมาเจอแล้วเปล่า จำไว้จำไว้เนี่ยปะการังพวกนี้ครับดีเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เขาได้ปะการังจะได้ใช้หลายอย่างครับในการแบบทำพวกอุปกรณ์ TNT เนาะ มันก็ใช้แค่อย่างเดียวคือทำให้ TNT มัน Infinity แล้วลงมาเรื่อยๆมึงยังไม่จุดตามกูอีกเหรอเนี่ยปรับ Anvil 1อันนะครับผม วางดีๆวางแบบนุ่มนวล แบบนุ่มนวลนะครับผม ชื่อครับผม นายเป็นซอมบี้ตัวแรกครับผม ไม่เป็นซอมบี้ตัวที่2ซอมบี้ ซอมบี้อะไรดีครับ เราต้องสร้างเพื่อนให้มันดีๆนะ ซอมบี้ ตั้งชื่อเขาว่าทอมนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมต้องพยายามแบบอย่า <laughs> ไปสะกิดไอ้พวก NPC อะไม่เยอะ เดี๋ยวต้องไปแลกไอ้10วันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ก็เข้านี้แล้วนะน่าจะไม่มีที่อะไรพิเศษแล้วก็เดี๋ยวสร้างฟาร์มให้เสร็จอะไรพวกนี้ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ทำอย่างอื่นด้วย